1-3 ธันวาคมนี้บ้านเราอากาศอุ่นขึ้นนะคะ หมอกและฝุ่นก็เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ จากนั้น 4-6 ธันวาคมต้องระวังฝนหลงฤดูค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์สภาพอากาศในช่วงวันที่ 1-3 ธันวาคมนี้ ทั่วไทยมีฝนน้อยลงค่ะ มวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมนั้นอ่อนกำลังลงด้วยนะคะทำให้ลมพัดเบาลงอากาศอุ่นขึ้น มีหมอกและฝุ่นเพิ่มขึ้น จากนั้นช่วงวันที่ 4-6 ธันวาคมอาจจะมีเมฆและความชื้นเพิ่มขึ้น มีฝนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในบางพื้นที่นะคะ เพราะว่าช่วงนั้นจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง จะแผ่ลงมาปกคลุมอีกระลอก อากาศเย็นถึงหนาวได้ในบางพื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน ส่วนทางภาคใต้ค่ะก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นบ้าง แต่ว่ายังไม่มีสัญญาณของฝนตกหนักไม่น่ากังวล คลื่นลมก็อาจจะแรงขึ้นบ้างนะคะ ก็ยังคงต้องระวังชาวเรือชาวประมงนะคะ ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือบริเวณที่มีคลื่นลมแรงด้วยค่ะ สำหรับช่วงนี้มวลอากาศเย็นก็ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมเป็นระลอกระลอก ช่วงที่อากาศอุ่นขึ้นต้องระวังหมอกหนาและดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วให้เราฟังกันได้นะคะ และฝากติดตามข่าวสารกับ TNN ได้ผ่านทุกช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ